อ่ามาต่อกันในข้อที่สี่นะครับ ข้อนี้เนี่ยจะเป็นกึ่งๆคำนวณนิดนึง แต่ว่าไม่ได้มีตัวเลขนะ อย่าเพิ่งตกใจนะ ตามคุณครูไปดูกันเลยนะครับ เขาบอกว่าแก๊สอุดมคติชนิดหนึ่งเนี่ยมีความดันในหน่วย เอส ไอ เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลังห้า ปาสคาลนะ หากกำหนดให้ความดันคือแรงที่กระทำต่อหนึ่งหน่วยพื้นที่ดังสมการ P เท่ากับ F ส่วน A นะครับ หน่วยปาสคาลซึ่งเป็นหน่วย เอส ไอ อนุพันธ์เนี่ยสอดคล้องกับหน่วย เอส ไอ พื้นฐานใดต่อไปนี้มากที่สุดนะคำว่าหน่วย เอส ไอ พื้นฐานก็คือหน่วยของ ปริมาณนะที่แบบย่อยที่สุดแล้วเนี่ย จะมีอยู่เจ็ดปริมาณนะฮะก็จะมีอยู่เจ็ดหน่วย ด้วยกันนะยกตัวอย่างเช่นมวลนะฮะเด็กๆหลายคนอาจจะคิดว่าหน่วยพื้นฐานของมันเนี่ยก็น่าจะเป็นกรัมแต่จริงๆเป็นกิโลกรัมนะ อ่าเป็นกิโลกรัมนะต่อไปก็คืออะไรครับความยาวใช่ไหม ความยาวนะหน่วยพื้นฐานของเขาก็เป็นเมตรนะฮะแล้วก็มีอะไรอีกนะ อ่ามี มวลและมีความยาวต่อไปก็จะเป็นเวลาใช่ไหมฮะหน่วยย่อยของเวลาที่สุดก็คือวินาทีก็คือ S นั่นเองนะครับคราวนี้โจทย์เนี่ยให้อะไรครับความดันสูตรของการหาความดันมาก็คือหาได้จากแรงที่กระทำต่อพื้นที่นะอ่าคราวนี้เราจะมาหาหน่วยย่อยของแรงนะฮะแล้วก็พื้นที่หาแรงก็คือ F เนาะพื้นที่ก็คือ A นะฮะย่อมาจาก area อ่าเรามาหาหน่วยย่อยของ area ก่อนนะที่เขียนในอยู่เขียนให้อยู่ในรูปของหน่วย เอส ไอ พื้นฐานนะ สมมติว่ามีจุดสองจุดนะฮะครูลากเส้นเชื่อมระหว่างจุดสองจุดครูจะได้สิ่งที่เรียกว่าความยาวถูกต้องไหมหน่วยของความยาวตรงนี้ก็คือเมตรนะฮะ แล้วถ้าครูเอาเส้น นะฮะสี่เส้นเนี่ยมาล้อมรอบนะต่อกันเป็นรั้วแบบนี้นะฮะบริเวณที่อยู่ภายในกรอบอ่ารั้วนี้เนี่ยเราเรียกว่าพื้นที่ถูกต้องไหมฮะ ซึ่งนั่นก็คือ area เนาะก็คือตัว A นั่นเองนะเอ่อเพราะพื้นที่เราหาได้จากอะไรครับจากรูปที่ครูว่านี้อาจจะเป็นกว้างคูณยาวถูกต้องไหมกว้างคูณยาวนะดังนั้นหน่วยของเราเนี่ยมันก็จะเป็นหน่วยของ หน่วยทั้งหมดเนี่ยเราใช้เป็นหน่วยความยาวเราใช้เป็นหน่วยเมตรถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นหน่วยของพื้นที่ก็จะเอาหน่วยมาคูณกันเหมือนกันก็คือเมตรคูณเมตรหรือว่าเมตรยกกำลังสองนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นหน่วยของพื้นที่เนี่ยเราได้มาแล้วคือ m ยกกำลังสองหนูก็มาเขียนเติมตรงนี้ได้เลยนะ m กำลังสอง ต่อมาแรงนะฮะแรงเนี่ย F เนี่ยเราหาได้จากมวลคูณกับความเร่งใช่ไหมฮะ นักเรียนบอกครูถ้าหนูจำไม่ได้ทำยังไงดีนะฮะ อ่าสอวนเนี่ยให้ข้อมูลเรามานะครับเนี่ยแรงเนี่ยหาได้จาก เอ็ม เอ เนาะ M คือมวลนะฮะแล้วก็ A คือความเร่งให้หน่วยความเร่งมาพร้อมด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยให้หน่วยเอ่อจริงๆหน่วยมวลเนี่ยเราอาจจะต้องทราบเองนะครับแต่ว่าอันนี้เขาให้มาเป็นเอ่อหนึ่งกรัมเท่ากับสิบยกกำลังเก้านาโนกรัมเท่ากับสิบกำลังหกไมโครกรัมนะแต่ว่าหน่วยพื้นฐานเนี่ยเราจะต้องทราบจากในห้องเรียนแล้วถูกต้องไหมฮะว่ามันคือ กิโลกรัมนะคูณกับความเร่งใช่ไหมฮะหน่วยของความเร่งก็คือเมตรต่อด้วยวินาทียกกำลังสองนะหนูก็แค่ยกก้อนนี้ ไปใส่ในสมการข้างบนตรงนี้ได้เลยนะหนูก็จะได้ เค จี คูณกับ M หาร S ยกกำลังสองนะมีอะไรที่เราตัดกันได้บ้างครับก็คือ M เนี่ยตัดกันได้เนาะสุดท้ายเราเขียนให้อยู่ในเป็นแถวเดียวกันนะอันนี้ใช้สมบัติของเรื่องเลขยกกำลังนิดนึงนะสุดท้ายเราจะเหลือ กิโลกรัมอ่าถ้าคุณครูเขียนให้มันอยู่ในรูปที่เป็นเศษส่วนง่ายๆก่อนเพราะฉะนั้นหนูก็จะได้เป็น s กำลังสองคูณกับ m ใช่ไหมครับคราวนี้เราจัดรูปเขาใหม่นิดนึงนะ จัดรูปเขาใหม่นิดนึง เดี๋ยวขอ ลบตรงนี้หน่อยเดี๋ยวขอลบตรงนี้หน่อยนะ อ่าเราจัดรูปเขาใหม่นิดนึงเราก็จะได้เป็นอะไรฮะกิโลกรัมคูณกับ s ยกกำลังลบสองแล้วก็ m ยกกำลังลบหนึ่งนะตรงนี้มาได้ยังไงมาจากสมบัติของเลขยกกำลังนะฮะนั่นก็คือหนึ่งส่วน a กำลัง m เนาะเราสามารถเขียนได้อีกรูปหนึ่งก็คือ a ยกกำลังลบ m นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ก็จะเป็นส่วน s กำลังสองก็จะได้เป็น s ยกกำลังลบสอง ส่วนต่อไปส่วน m ใช่ไหมฮะเนี่ยหนึ่งส่วน m นะฮะก็จะได้เป็น m ยกกำลังลบหนึ่งนั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบ ของข้อนี้ก็คือข้อ กอไก่นะครับเราอาจจะเขียนสลับเมตรกับวินาที กันก็ไม่เป็นไรนะเราก็สลับให้มันตรงกับ เฉลยก็ได้นะครับ